อยากได้ไหมใครอยากได้ไหม
โอ้โห
ใครอยากได้ไหมใครอยากได้ไหมมีคนอยากได้ไหม
โอ้โห
โอ้มีคนอยากได้เหรอคะ มีคนอยากได้
ให้กินอะไรคะเนี่ย โอ้โห
snack ไก่ค่ะ
snack ไก่
snack ไก่แห้งคุณแม่คุณแม่ทำให้
ลุมรักเลย เสร็จโจร เสร็จโจร
เสร็จจ้าเสร็จจ้า อ๋อไม่ใช่เสร็จท่าเสร็จนายเสร็จเจ้านายอ้าวรออาหมวยหมวยคนแรกอ่าหมวยไป อ้าวสบาย รักแล้วก็สุขอาเฮียเฮียเฮีย มันนินมันนินมันนินลูกมันนินมันนินกินเลยลูกไม่ต้องรอหลาน เออ เอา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 
นินเขาจะรอเด็กๆกินก่อน
เอออ่ะ เอาหมวยลูกหมวย
แบ่งเท่าเทียมลูกแบ่งเท่าเทียม ชอบมากชอบมาก ปังล่ะปังล่ะ ให้ปังด้วย
โอ้ยเฮียเฮียเฮียอ๋อมีเคีย
เฮ้ย สุกใจเย็นสิลูกเคี้ยวด้วยไม่ใช่กลืนเลย
อือหือ โอ้มือมือแม่ลูกมือแม่ทำหมวยไปลูก
ของโปรดของเด็กๆนะคะ บ้านนี้ ทำให้เองไม่ใส่สารอะไรไม่ใส่รสชาติอะไรเลย เป็นไก่ล้วนๆ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งกัน
snack ไก่ไหนไทย snack ไก่ใกล้ๆหน่อย เป็นอย่างนี้
นี่เหรออ่ะเดี๋ยวมา
เป็นอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ดู
บ้านไหนว่างๆช่วงโควิดนี้ก็ทำให้เด็กๆกินได้จ้ะ